เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บขนุน อันนี้ก็กินมะม่วงกวนนะคะ
คุยคนเดียวอีกแล้ว
เก็บขนุนพี่ชายอ่ะ เอาขนุนไปกิน ขนุนแก่แล้ว
เรื่องอายุตรีก็ เรื่องจะพาดูการศึกษาอย่างนี้การศึกษานะไกล
เย้ ได้ขนุนแล้ว ขนุนแก่จัด เดี๋ยวเราจะไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้แก่แล้ว แก่แล้ว แก่จัดเลย แตกแล้ว นี่ นี่ แตกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปผ่าขนุนกิน เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าต้นหนึ่งมันเป็นสีส้ม เป็นพันธุ์อะไรสีส้มทองดีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ อู้ แก่จัด แก่คาต้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูอีกมีหรือเปล่า มีอันนี้ สุกแล้ว สุกคาต้นแล้วมันหล่นลงมา ทุกคน ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ย สุกคาต้นแล้วมันหล่นลงมา เดี๋ยวเอาไปให้วัว เดี๋ยวเอาไปให้วัวนะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อน นี่ มันงาม เมื่อกี้ไปดูแล้วขนุนมันเหลือครึ่งหนึ่ง ก็ว่าเป็นอะไร แสดงว่ามันแก่จัดแล้วมันสุก สุกแล้วมันก็หล่นลงมานะคะ อันนี้ไม่ใช่ขนุนหนังนะ เขาเรียกว่า ภาษาเขมรเขาเรียกว่า ขนอรบายสรานะคะ ขนอรบายสรา ภาษาไทยไม่รู้เรียกว่าอะไร ที่เวลาสุกอะ เวลาสุกเนื้อเขาจะฉ่ำๆนะคะ เนื้อเขาจะฉ่ำๆ ภาษาเขมรเขาเรียกว่าขนอรบายสรา